สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้ก็มาพอก็ข่อยแล้วตอนนี้ประมาณสี่โมงไปหาหลานมาที่จริงมาแต่เช้าแล้วล่ะ ปูมาซ่อมอันเถียงหมองอยู่ มันถือไม้เก่าออกมันอันนั้น เบิ่งไม้เก่าอันมันยางยาก ถือว่าถือไม้ก็มีหอดงูไปได้ละวงลูกมึงอ่ะ พองูจงอางหน่อย อันนี้มันยังบอกนี่มันนั่งตัวโซงอยู่นี่ ก็เพชรบันได ตะกี้ไม้แผ่นนี่แหละปีนขึ้นนี่นี่ไม้แผ่นนี่แหละแผ่นเดียวคุ้มปีนขึ้น พื้นก็รู้ๆซะเหรอ แล้วเอาบันไดมาเห็ดบันได พี่ทำไรพี่อ่ะ ได้เคยอะไร ฟังตะปูเสียบมือด้วยนะ เปลี่ยน เฮ็ดหมองยางดีๆ บ่นะคนนึง ยางดีๆเอากาดซื้อๆตีแน่ว่าตีแน่เฮ็ดแนวนั่นไว้ก่อน พี่เตอบ้างหกอันเสียนบาดตีนมึงได้มึงโดดดองๆนะ โอ้ย พอได้ยาง เก็ด อันนี้เห็นผู้สวยสร้างไงนี่ พวกน่ะพวกน่ะเสียนดิตำมือเลยไปทุบมันเลียนแบบบูมนะ บูมมันเลียนแบบมึงบูมพะนะ ทำเท้าไม่ใส่แล้วตบตบเลย ลงสิตีไม้ทับมันจะไปดึงขึ้น ตรงนี้ก็ สิเก็บอันไม้อันนั้นข้างบนหมองเครื่องหัวนอนม่าน เขามาเผาถึงอยุ่สิมีงูมีหยังอยู่หันเด้อมันงูมันอยู่บางนี้แหล้วนี่ งูจงอาง ตัวซ้ำมันไม่ไผ่นี่แหละนี่ ว่านี่ก็ไล่ไปแล้วเทียนึง กลับบ้านไป มื้อเช้านี่ก็มาเห็นอีกตัวเก่านั่นแหละมันขึ้นมาหม่องเก่ามัน พิมพ์เฮ็ดหยังผิด
รถ รถมารถมาแล้ว
นี่ก็หกแน่เพีย มีแต่มีงูมีหยังพุ่น อันนี้ไม้เก่ากาดมาบูมว่าสิมาตีแอมนี่พะนะ ดูกอไก่ไหมพีทอ่ะ ดูไปตั้งดูตรงนั้นนะค่อยไม่มียุง จะเปิดกอไก่ให้ อ้าย ไม่ยังบูม แล้วคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะทายสู่เบิ่งซื่อๆ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมจ้ะพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับปะนะโอ้ยเบาแต่ปากนะมือบ่ไป